เราพูดกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษซึ่งเป็นคู่ใหญ่
ครับ
ประจำ วันเสาร์นะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งเกมนี้ฮะโค้ชจุนบอกว่าแมนยูเนี่ยเหลือถ้วยใบนี้แล้วเล่นทุกนัดเนี่ยเหมือน cup final เลย
อา
นะครับ ในยุคของไมเคิลคาริกนะครับชนะมา3เกมรวด
โอ้โฮ
นะฮะมีทั้งปราบของใหญ่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโดนตีเสมอบาปแล้วบาปซ้ำ
อืม ครับ
นะครับชนะ 3-2 มันจริงๆเลย เป็นไงฮะยูไนเต็ดชั่วโมงนี้ฮะโค้ชจุน
ทีแรกก็ตั้งธงไว้ว่าการเจอทีมใหญ่เล่นเกมรับและสวนกลับแล้วแม่นยำนำไปสู่ชัยชนะ
โอเค
อันที่2มันก็เกิดขึ้นอีกการชนะซิตี้มาแล้วแล้วมาชนะอาร์เซนอลอีกภาพนั้นมันก็เลยเหมือนภาพที่ทำกันต่อเนื่องบทสุดท้ายเจอทีมอย่างฟูแล่ม คิดอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเป็น character ของคาริกเองที่ต้องสร้างสรรค์ในเรื่องของการเข้า
ครับ
ทำได้โดน แล้วกลับมาแซง
โอเค
ตรงนี้สำคัญมาก
บรรยากาศในทีมนะฮะท่านผู้ชมในช่วงการฝึกซ้อมแล้วก็หลังจากจบแมตช์เพราะว่ามันไม่มีเกมกลางสัปดาห์ไม่มีคือสมาธิเนี่ยมันอยู่ที่สุดสัปดาห์ล้วนๆนะครับตอนนี้แล้วมันทำให้บรรยากาศมันดีมาก
ใช่ครับ อือฮึ อืม ครับ เขาเรียกว่า planning training มันจะออกมาได้เต็มรูปแบบแล้วพอผมไปตามดูสิ่งที่คาริกทำคือ1ครับเรื่องของดู
อ๋อ ใช่
coordination สภาพร่างกายนักเตะ
ครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาที่นักเตะมีสมาธิกับเกมไม่ใช่ลากยาวตลอดเวลาซ้อมเข้มข้นขึ้น
ครับ
ช็อตลง
สั้นลงแต่เข้ม
แล้วมัน ใช่จุดเนี้ยมันเป็นจุดขายของนักฟุตบอลที่บอกว่ามันจะไปส่งผลในพื้นที่แคบๆเพราะว่านั้นได้ทำงานต่อเนื่อง
ครับผม
มากกว่าลากยาวๆโดยที่ร่างกายมันโรยไปเอง
ครับ ทั้งสองเกมนะครับก่อนหน้านะครับก็เป็น
ครับ
plan หนึ่งซึ่งเราเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าจะเล่นอย่างนี้
อืม
แล้วเกมล่าสุดกับฟูแล่ม
อา
ก็เป็นอีก plan หนึ่งนะครับที่เราตั้งคำถามกันว่า
ใช่ โอ้โฮ
จะเล่นอย่างไร
ครับ
จนกระทั่งกลับมาได้นะครับกลับมา คือนำ2เม็ด
อืม
แล้วก็มาโดนท้ายเนี่ยผมว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยใจหล่นแล้วล่ะ
แหม่
นะครับแต่ว่ายังอุตส่าห์กลับเนี่ย ลูกอย่างเงี้ยมันคือจบนะเขาจุน
ใช่ทุกอย่าง
มันคือ 2-2 อ่ะ
แล้วเวลามันสำคัญมากมันท้ายเกมมาโดนอะแล้วบทสุดท้ายเนี่ยคนที่มองว่ามองข้าม
ถูก ครับ
เขาคือคนที่ใช่ในเวลานั้นแล้วมันทำให้ยกระดับว่าหลังจากที่ไม่ใช้เหมือนคุณย่าเกมแรกๆไม่ได้ใช้พอใช้แล้วมีประโยชน์อันนี้มันก็ส่งผลว่าคาริกเองหยิบอะไรแล้วมันใช่ ตรงเนี้ยสำคัญ
ถ้ามองอย่างนี้มันเหมือนตอนที่โซชามาทำแรกๆอ่ะที่มาทำในช่วงขัดตาทัพอ่ะ
ได้ใจนักเตะ ครับ
นะครับคือทุกอย่างมันดูเหมือนว่ามันมีเหตุให้เป็นใจด้วย
ใช่
นะฮะ
อะไรที่ดลใจให้เลือก
ซึ่ง ใช่แล้วมันเนี่ยมันคือแบบฉบับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่มันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมในยุคของความยิ่งใหญ่นะฮะในก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทัน
อา ครับ อืม
หลายคนอาจจะไม่ทันถ้าไม่ทันให้ดู3เกมเนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับมันมี จุดเปลี่ยนเกมมันมีตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดอะนะครับมันมีการ
ครับ อา
comeback อะไรกลับมา
อืม
ถ้าเราเห็นแบบนี้ฮะ
ครับ
11 ผู้เล่นตัวจริงฮะจากชุดที่แล้วเอาบล็อกเดิมไหมฮะ
อ้าวผมก็ยังเชื่อว่าคาริกเองไม่เปลี่ยนแปลงในถ้าไม่เจ็บไม่โรยไม่ล้า
ไม่จำเป็น
ภาพที่มันตามมาต่อว่าแนวรุก3คนน่ะโอเคเราอาจจะมองว่าการที่ไม่ใช้คุนย่าในเกมอย่างซิตี้กับอาร์เซนอลเขาบ่งบอกอะไรให้เห็น
อืม
เพราะว่าตอนนั้นมีดอกู
ใช่
ตอนเนี้ยหน้าเป้าเองเชสโซยิงได้จะทำยังไงต่อ
อืม
จะเลือกใช้เวลาไหน เพราะเอมโบโม่ค้ำอยู่
อืม ใช่
ถ้าเอมโบโม่หน้าเป้าคุณย่าขนาบข้าง และอามัดยังโชว์ฟอร์มได้ต้องเร่งฟอร์มตัวเองเพื่อให้ยึดพื้นที่ไม่งั้นคุณอาจจะโดนเอมโบโม่ขยับไปพื้นที่ตัวเอง
อืม อืม ครับ อืม
นะตรงกลางหน้าต่ำตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
คาเซมิโร่ฟอร์มดีต่อเนื่อง
ใช่เอ๊ะแปลก
โอ้โห
พอประกาศเลิกทีไรเนี่ยนะไม่อยู่ทีไรนะ หอมขึ้นมาเลย
สัญญาไม่เอาเป็นสัญญานัดต่อนัดไหม
ฟอร์มดี <laughs> แล้วข้างหน้าฮะโค้ชจุนถ้าเป็นอย่างนี้โอเคแม้ว่าเบนจามินเชสโกจะยิงประตูได้นะครับแต่เกมนี้ยังเชื่อว่าเอมโบโมสตาร์ท
ครับ ใช่ผมยังเชื่ออย่างนั้น
มัน เหมาะกว่าเลย
ไม่ควรรีบเปลี่ยน
เอมโบโมนะครับข้างหน้าโอเคเชสโกยิงก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ไว้เป็น super sub
ถูก
ขณะเดียวกันซ้ายดอกูไม่อยู่แล้วก็ใช้คุณย่า
ครับ ใช่ฮะ
นะครับขวา เยโล
ครับ
ก็คือขึ้นลงกับดาโล มีความรู้สึกหนึ่งโค้ชจุนท่านผู้ชมไม่รู้สึกเหมือนกันไหมนะครับว่าการเล่นของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันไม่ดัด
อ่ะมันเริ่มเป็นไหลลื่นขึ้น
เราพู ดในเบรกที่แล้วอ่ะในเรื่องของการดัด
ครับ
ตอนนี้มันไม่ดัดนะ
ใช่
แล้วทีมเนี้ยมันไม่ต้องขึ้นสุดมันมี early cross เหมือนกันที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้
ใช่การโจมตีบอลจากการเสิร์ฟจากด้านข้างเร็วขึ้น
ใช่
แล้วก็ที่บอกบอล direct มันมีตัวค้ำให้ชัดเจนไม่ต้องไปแฟกไปเขาเรียกว่าเล่น
อืม
wide screen ก็คือออกข้างไปจนแบบโอ้โหไปเสียพื้นที่โดยใช้เหตุ
ครับ อ่า ครับ
เนี่ยแต่กำลังเจอกับทีมที่เล่นแรก
อืม
ภาพที่เราวัดกันว่าการชนะซิตี้ชนะอาร์เซนอลมันเป็นเกมที่แมนยูเล่นด้วยความระวังตัว
ครับ
นำไปสู่เกมลุกเล่นกับฟูลแลมเปิดเกมแล้วมาโดน คำถามต่อว่าคุณก็มีแผลอยู่นะกับเกมรับไม่ใช่ว่าลุกชอกับไอ้ทางขวาดาโลเอง
อ่า เราจะดี
จะดีโดยตรง
มันคือคนที่ ต้องใช้คนเนี้ยมันมีเท่านี้
อ่ะ
ก็ต้องใช้ก่อน
ครับ
นะฮะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆคอบบี้เมนู โอเคแหละบรูโน่นิดนึงฮะโค้ชจุนตอนนี้12
ครับ
แอสซิสต์ อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
ผมว่าฟุตบอลกับเขามันเนียนขึ้นมันไม่เร่งมันดูไม่กดดันตัวเขาเองดูรู้สึกแววตาสีหน้าดูเขามีความสุขชัดเจนผู้เล่นอ่ะเมื่อไหร่เล่นดูการออกบอลใกล้ๆตัวดูน้ำหนักไม่ได้แบบโอ้โหส่งโดยแบบตัวเองต้องเร่งทุกครั้ง
ใช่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  อ่า อ่า เหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงอ่ะ
ไม่เหมือนตอนที่อยู่อโมริน
มันอยู่ในแนวลึก
pressure ใช่
อ่า
และใช้กำลังเยอะโดยใช่เหตุต้องถอยตัวเองมาปิดหน้าลายอันนี้ลอยอิสระมีตัวไหลลังมิดฟิลด์ด้านข้างกลับมาเป็นมิดฟิลด์ให้
อืม อืม ใช่คือที่โค้ชจุนบอกครับมันมีตัวไหลหลังให้นะครับก็คือเขาไม่เก่งเรื่องการสกัดอ่ะเขาเป็นครีเอทีฟอ่ะ
ใช่ เขาไม่ชอบเกมป้องกัน ครับ
นะครับเขาเป็นตัวที่
เอาวิศวกรมาแบกปูนอ่ะ
เคลื่อนให้ข้างบน ใช่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็ แล้วตำแหน่งแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ทับซ้อนกันตอนนี้มันอยู่ที่การวาง
ครับ
จุดต่างๆของคาริกและดูเหมือนมันลงตัว
ใช่
นะครับทีนี้แหละครับ
โอ้โห
น่าสนใจตรงที่ต้องมาเจอกับ ไก่สเปอร์
โอ้โห
ซึ่งในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่ยากต่อการคาดเดาอีก
ใช่
คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่คั่งแค้นกันมาจากซีซั่นที่แล้วที่เป็นชิง
อืม
trophy อ่ะ
ครับ
แต่ต่อให้ชิง trophy สุดท้ายกุนซือทั้งสองฝั่งก็โดนไล่ออกทั้งคู่นะทั้งลุงแองเองแล้วก็รูเบนอมริมในการต่อมา
แหมภาพนั้นยังติดตาอยู่ฮะ
ครับในศึกยูโรป้านะครับสเปอร์เนี่ยไม่แพ้ใครมา4เกมติดนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแกก็ไม่ชนะใครเหมือนกันมา6 เกมนะ
ใช่ใน5 เกม 6เกมที่ผ่านมา
6 เกมเนี่ย
แพ้ถึง2ฮะ
ครับเสมอ4ตอนนี้อยู่ที่14ซึ่งเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเห็นนะโค้ชจุนว่าสเปอร์เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
อืม
เราเห็นติดๆมา2ปีแล้ว
โอ้โหตอนนี้ลงไปอันดับ 14
ทำไมมันแก้ไม่ตกสักที
สิ่งที่ แหมต้องบอกแฟรงค์เองก็พยายามขุนในเรื่องของเกมรับแต่เรื่องสมาธิเกมแต่ไอเกม lucky game มันก็มีให้เห็นหลายๆเกมอย่างเกมล่าสุดที่บุกไปกับไอเปิดบ้านไอเสมอได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามองต่อว่าเมื่อไหร่ที่หน้าดูมีความสุขอย่างโซลกี้เองเนี่ย
ครับ <laughs>
เขาทำอะไรได้เนี่ย
อ่า
มันก็ดูแบบคึกคักขึ้นมา
อืม
เราเห็นว่าเกมที่โดนก่อน2ลูกเหมือนกัน
ครับ
พอครึ่งหลังอีกทีมหนึ่งเลย
ใช่
ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของในห้องแต่งตัวแฟรงค์เองขุนได้เก่ง
สเปอร์นี่ความซาดิสอยู่เหมือนกันในทีมชุดนี้นะฮะบทจะบี้เนี่ยบี้เป็นมดเป็นปวกเลยนะครับแต่บทหยุดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็แปลกอีกครับก็
ใช่ครับ
freeze ไปเลย ข้อหนึ่งที่มันเห็นนะครับ
ครับ
ที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือพอคูดุสไม่อยู่ ริชาริซอนไม่อยู่เนี่ยเจ็บเนี่ยนะครับ
ครับ
โค้ชจุนข้อหนึ่งก็คือการเล่น individual play เนี่ยมันหายไปนะแล้วมันทำให้เกิดการเล่นเป็นทีม
ใช่ อ่า
มันบวกกันไหมกับการที่โซลันกี้เนี่ยกลับมาแล้วมันมีตัวพิงให้แล้วแจก ซึ่งมันเหมือนเคนก่อนนะเนี่ย
ใช่เป็นตัวค้ำแล้วรอแล้วมีตัวมาเชื่อมได้เร็วใช่
พิงให้ เหมือนมีโซนอยู่ นะครับ
ภาพพวกนี้ก็เลยบอกว่ามัวนี่ก็คือหน้าตัวหนึ่งนะ
ครับ
แค่ที่บอกว่าเจ้าหนูซีมอนเองอะโอเคเขาเป็นตัวหนึ่งที่ตื่นตัว aggressive ดีแค่ finishing ที่มันยังไม่เด็ดขาดเหมือนที่อยู่ไลซิก
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยถ้าคู่กลางมันเป็นตัวคัดท้ายที่ดีอย่างกาเกอร์กับบิซูมาสองคนนี้เขาปิดให้เลย
โอเค
ในระบบ 3-4-2-1 เนี่ยมันก็เลยดูว่า passion ของเกมอ่ะเฮ้ยเมื่อไหร่เป็น 5-4-1 สองคนนี้ก็ถอยมามัวนี่ก็ออกข้างได้
ครับ
โซลกี้ออกข้างมัวนี่เป็นหน้าเป้ามันหมุนเวียนโดยธรรมชาติ
อ่า อืมอืม ข้างตรงกลางเนี่ยได้พึ่งงานมานะครับก็แน่นอนดูจากลายที่พร้อมจะลงเนี่ยนะครับของสเปอร์
ครับ
คอนอร์กาลาเกอร์ตรงกลางนะครับกับทาง
อืม
นี่แหละบิซูมาข้างบนโอโดแบร์
ครับ
ซาฟิสมอนแล้วก็ โคโลมัวนี่นะครับโอ้โหลูกชายจากบูเดสทั้งสองคนเลยนะฮะ
อืม ใช่ครับแม่
แล้วก็ข้างหน้าคือโซลันกี้
ครับ
ข้อหนึ่งก็คือตอนนี้มันเหมือนมีตัวต้องบอกว่ามีตัวใส่โช้คข้างหน้ามากขึ้น
อ่ะ
รับบอลพร้อมที่จะยึก
เอาชนะ
รอ จากที่ก่อนนี้มันมีแต่ตัวไถไปสเปอร์มันดูเหมือนว่า
ไปหน้าเดียวอ่ะบอลหน้าเดียวไปหน้าตรง
เป็นบอลหน้าเดียวแต่เวลาเนี้ยมันก็กลายเป็นบอล
ใช่ครับ
อันนี้แต่ว่ามันดูมีจังหวะขึ้น
ใช่ดูยืดหยุ่นดูมิติ
นะโค้ชจุน ครับดูมีมิตินะฮะก็ 4-2-3-1 ชนกันเลยในสูตรนี้นะฮะสถิติอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยไม่แพ้ให้แมนยูมา8เกมหลังสุด
ครับ
ชนะ5แล้วก็เสมอ3ต้นฤดูกาลเสมอกัน 2-2 มันมียิงกันทดเจ็บแบบนี้เหมือนกัน
ท้ายเกม
ต่างฝ่ายต่างรั่วเราจะได้เห็นอะไร ในเกมนี้
สกอร์ที่ไหลลื่นตามมาแน่สิ่งที่มันตามมาต่อว่าความต่อเนื่องโอเค3เกมที่ คาริกทำได้
ครับ
อะไรที่จะมีให้เห็นจากเกมที่4ความแตกต่างของเกมนี้คือคุณภาพไม่ห่างกันเยอะในตัวผู้เล่นนะแต่แต้มมันห่างกันอยู่
อืมอืมอืม ครับ
อันดับห่างกันอยู่แต่ใน
ครับ
character ของผู้เล่น
อืม
ถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ แต่ถ้าเทียบความสนุกสเปอร์เล่นสนุกเล่นแรก
ครับ
แต่แมนยูเล่นดูเหนียวแน่นดูกลมกลืนแต่แม่นยำ
อืม สเปอร์มาเป็นพักๆ
ใช่เป็นเหมือนลมอ่ะถ้าเปิดเบอร์3ก็จะมาถ้าครึ่งหลังเปิดเบอร์1ก็จะเฉา
Wind of Change
อันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆผมว่าสถานการณ์เกมจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ที่แมนยูถ้าแมนยูมองว่าสเปอร์เองเฮ้ยเขามาเฉาๆแมนยูได้สกอร์ตรงนั้น
ครับ นี่แหละครับน่าสนใจทีเดียวนี่คือ head to head อย่างที่เรียนไว้นะครับว่าสเปอร์เนี่ยไม่แพ้แมนยู
ใช่ครับ
ในช่วงหลังนะครับเนี่ยคือสถิติเลยครับ 3-0 บุกมาชนะนะฮะมี 4-3 1-0 1-0 และล่าสุดอย่างที่บอกครับในช่วงต้นซีซั่นที่เจอกัน2-2 แต่สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
ณเวลานี้เปลี่ยนไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะในยุคของไมเคิลคาริกที่คุมทีมในแบบ
ครับ
caretaker จบยังไงฮะ
มันแหมก็ยังมองคาริกเองเป็นคนที่ใช่ช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ความมั่นใจทีม
ดูแมนยูเล่นตอนนี้หมั่นเขี้ยวนะมันดิ
ใช่แต่ ผมมองว่าสกอร์ที่มัน 2-2 ในฤดูกาลแรกมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมมองว่าอย่างนั้นผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่บอกโอเคอะแมนยูได้สดก็จริงคาริกมองภาพตรงนี้ต่อว่าแต่แนวทางการเล่นแมนยูยังมีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่โอกาสเสมอเกิดขึ้นครับ
ครับ
2-2
โอเค2-2 นะครับโค้ชจุนก็จะมองว่า
ครับ
หยุดพอดี
ใช่ครับ
สำหรับชัยชนะของไมเคิลคาริกทีมนะครับ
อือฮึ
ผมมองว่าสกอร์เนี่ยจะยิงกันแบบนี้แหละนะครับ
อืม
แต่ขอเพิ่มให้ฝั่งหนึ่ง
ครับ
ขอเพิ่มให้แมนยูลูกหนึ่งครับ
โอ้โหแซงซะ
ผมว่าคาริกมีอีกนะฮะอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
ให้ไปรู้ไปเลย12คะแนน
ตอนนี้นะครับ12คะแนนแล้วก็ ผมว่าสเปอร์เนี่ยบางทีเปิดหน้ามากไป
อืม
อาจจะโดนง่ายขึ้นเพราะว่าแมนยูชนะ
ใช่ครับ
3-2 ครับในคู่นี้นะครับก็ยิงกันกระจายเหมือนเดิมนะครับ 3-2 แต่ว่าแฟนแมนยูบอก ตอนนี้ยังไงก็เอานะ
ใช่ขอให้มีแต้ม
ขอให้ชนะแบบเกมที่แล้วก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ช่องห่างยังเกิดขึ้นฮะ
โอเคนี่คือ คู่นี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด 19:30 น.ในวันนี้นะครับ